สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะ4ประตูนะคะ สีนะคะ สีสวยๆเลยค่ะ สีส้มคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z นะคะ ตัวนี้เป็นปี 19.20 ไมล์แค่ 17,000 กิโลเมตรนะคะ สีเจ็บๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าใครอยากได้นะคะ คันนี้ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ จองแค่ 1,000 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถตัวนี้รีบติดต่อบีเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Highlander นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ ไมล์แค่ 17,000 นะคะ คันนี้ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วบีฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาบีลงคลิปอะไรให้ดูใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เรามาย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z เป็นรถปี 19.20 ราคาอยู่ที่ 760,000 บาท ไมล์อยู่แค่ 17,000 กิโลเมตรนะคะ รถสีสวยๆกันเลย สภาพเดิมๆนะคะ เป็นรถใหม่นะคะ มือเดียวนะคะ ตัวนี้เจ้าของมือเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่าไฟลูกแก้วนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม All New นะคะตัว สำหรับล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยจากโรงงานดอกยางใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีส้มหรือว่าสีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีส้มตัดด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้ก็มีบันไดข้างมาเรียบร้อย มาพร้อมแม็กไลเนอร์ สีรถบางๆ สีบางเดิมทั้งคัน สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ ใครที่มองหาอยู่รีบเลยนะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย ในส่วนของคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ คันนี้เอาไปใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดง แต่ราคาเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงนะคะ หลายบาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าเนาะ ในส่วนของเบาะนะคะ ของรถคันนี้สภาพเบาะยังเดิมๆอยู่เลยค่ะ ตะเข็บไม่แตกไม่ย่นนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงเป็นจอจากโรงงานนะคะ ด้านในสะอาดสะอ้านสภาพน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียว ซื้อรถคันนี้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ แต่ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบหลายบาทเลยทีเดียว นะ ในส่วนของสภาพรถนะคะ สังเกตกันที่หัวน็อตไม่มีรอยถลอกเลย รถยังสภาพเดิมๆใหม่ๆกันอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ที่ใครที่อยากได้โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคันนี้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ 1,000 นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย อยู่ต่างจังหวัดมีบีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่สะดวกมารับรถบีมีบริการรถสไลด์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หรืออยากจะเห็นรูปภาพรถนะคะ เห็นสภาพรถสดๆเลย วิดีโอคอลมาหาบีได้นะคะ กดลิงก์ไลน์แอดไลน์เข้ามานะคะ มาหาบีได้เลย ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบ Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะ คันนี้เป็นกระบะ 4 ประตู รถปี 19.20 เป็นตัว 1.9Z นะคะ ไมล์อยู่แค่ 17,000 กิโลเมตร ราคารถอยู่ที่ 760,000 บาทนะคะ ชอบคันนี้รีบโทรหาบีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ